สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับบิ๊กโจ๊ก เรื่องนี้ก็พูดกันเป็นเรื่อง Talk and Town ไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องของบิ๊กโจ๊กแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
มา อย่างเละเลยสองหลังเนี่ย นี่เลยเราเรามีเจ้าที่เราอยู่แล้วเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้ามาเข้าไปเลย อีกอีกชุดนึงอะ ไม่ไม่ให้แบ่งก่อน cover ไว้ก่อนคุมคุมไว้ก่อน
ค้น นะครับอ่านะ คุณค้นผมได้ไงออกหมายค้นได้ นี่ ผมผมไม่ค้น กลับไปเลยไป แต่คุณกลับไปผมไม่ค้น นะ ผมไม่ค้น
ก็คือหนึ่งจับศพได้
เออ
ขัดขวางใช่ไหมเดี๋ยวกูคุยเอง
ใช่ใช่ เออ
ผมไม่กล้าคุย
เออ กูคุยแล้วเลยกูคุยแล้วไม่คุยได้หรอก
ใช่ใช่ผมไม่เกี่ยว ครับครับผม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 แยกเลยบอกไม่เกี่ยวเลยคนละส่วนกันเลยไม่เกี่ยว ครับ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 มาหน้าบ้านมาแล้วครับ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  ไม่มีอะไรไม่ใช่เพราะคุณผมหลายรอบ หลังไหนนะ หลังไหนนะ พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ คนนี้คนถือหมายเลย
กล้องนะกล้องอย่าเข้าออกมาไอบีออกมา ออกมา โอ้โห เอามาเลย อย่าเข้านะโอ้อย่านะอย่านะอย่านะเตือนเตือน เตือนนะ คนนี้คนถือหมายเลย ผมโทรไปบอก ครับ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 ผมครับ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  โอโอดูทีมโอ เอามาเลย อย่านะอย่านะอย่านะเตือนแล้วนะ เตือนนะอย่าเข้านะ เข้าเอาคืนนะเตือนแล้วนะ
ผู้ที่จะถือธงนำพรรคเพื่อไทยนับจากนี้เป็นต้นไป
เรื่องของบิ๊กโจ๊กก่อนหน้านี้ปรากฏว่านะก่อนจะเกิดเหตุการณ์ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะฮะจากเหตุการณ์เรื่องของกำนันนกบิ๊กโจ๊กก็ไปลุยเรื่องของกำนันนก และปรากฏว่ามีการจับกุมเจ้าที่ตำรวจนะครับจนมีบางคนเนี่ย ฆ่าตัวตายนะครับเป็นที่ที่มาของชนวนสำคัญนะหลังจากที่อ้างว่าได้รับคำสั่งจากเศรษฐาทวีสินซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีโดยตรงสายตรงมาจากทักษิณ นะฮะทำให้บิ๊กโจ๊กเดินงานอย่างเต็มรูปแบบ สิ่งที่ตามมานะครับไม่นานก็เกิดเหตุการณ์ค้นบ้านบิ๊กโจ๊กอย่างกระทันหันนะครับพอค้นบ้านบิ๊กโจ๊กสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นบิ๊กโจ๊กก็ตกเก้าอี้นะครับไม่ได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสมดังหวังและต่อมาก็มีการตกลงแล้วก็ไปจับมือกับบิ๊กต่อ นะพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเป็นที่เรียบร้อยต่อมาสถานการณ์ที่ผมจะนำเสนอเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นเรื่องราวของ บิ๊กโจ๊กที่ไป ร่วมงานนะวิ่งนะกับพจมานชินวัตรนะอุงอิงลูกทักษิณชินวัตรคนนั้นก็เมีย นะฮะ ปรากฏว่าไปเจอกันรอบนี้นะฮะบิ๊กโจ๊กซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะคุกเข่าเข้าไปไหว้ นะฮะ ทางอุงอิงไปไหว้ ทางพจมานชินวัตรก่อนหน้านี้บิ๊กโจ๊กก็ไปทำพิธีนะฮะกับศาสนาฮินดูกลางกรุงเทพมหานคร เรื่องของบิ๊กโจ๊กเนี่ยผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาแล้วว่าบิ๊กโจ๊กก็มีสิทธิ์เป็นผบตรนะครับแต่วันนี้บิ๊กโจ๊กคงอ่านการเมืองไม่ออกนะครับ ก็เลยไปคุกเข่าแล้วก็ยกมือไหว้ทั้งอุงอิงนะฮะแล้วก็พจมานนะครับนั่นน่าจับตามองนะครับ ว่าตอนนี้บิ๊กโจ๊กมีโอกาสจะได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในอนาคตหรือไม่แต่สำหรับผมถ้าจะยากละไม่ใช่ยากธรรมดายากมาก นะครับและผมเรียนไปแล้วนะครับว่าถ้า ฝั่งทักษิณเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องใช้คนอย่างบิ๊กโจ๊กเข้าทำงานที่ผ่านมาการเดินทางของเศรษฐาทวีสินเดินทางไปไหนบิ๊กโจ๊กประกบไปตลอด นะครับแต่วันนี้สิ่งที่ผมเรียนไว้เนี่ยมาโดยตลอดบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขารับงานโดยตรงจากทักษิณและเศรษฐา วันนี้หุ้นส่วนก็คงได้เห็นเชิงประจักษ์นะครับและที่พูดกันมาตลอดว่าบิ๊กโจ๊ก เป็นคนของพจมานวันนี้ท่านก็คงได้เห็นเชิงประจักษ์เช่นกัน สิ่งเหล่านี้นะฮะเป็นเรื่องของการเมืองที่เกี่ยวกับตำรวจนะครับตราบใดตำรวจทหารนะครับยังไม่เป็นองค์กรอิสระ อยู่ภายใต้อำนาจของนักการเมือง เราจะยังคงเห็นภาพอย่างนี้ต่อไป เรายังคงจะเห็นภาพเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกำนันนกนะฮะที่ตำรวจวิ่งเข้าไปสู่ฮกต่อไป เพราะปัจจุบัน ตำรวจทหารยังคงอยู่ภายใต้อานัตของนักการเมือง และพรรคการเมืองนะนักการเมืองจังหวัดไหนมีอิทธิพลมาก ก็จะมีทหารจะมีตำรวจเป็นลูกน้อง เป็นเครื่องมือทางการเมือง นั่นหมายถึงนะฮะตำรวจทหารกลับกลายเป็นผู้ให้การคุ้มครองนักการเมืองพรรคการเมืองและผู้มีอิทธิพล เหตุการณ์เรื่องของกำนันนก ยังคงจะมีต่อไป ดูตัวอย่างรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะอย่างบิ๊กโจ๊กยังเกิดขึ้นได้นับประสาอะไรตำรวจชั้นผู้น้อยตราบใดประเทศไม่มีการปฏิรูปนำตำรวจทหารเป็นองค์กรอิสระเราจะได้เห็นภาพเหล่านี้ต่อไปและการผดุงความยุติธรรมให้กับประชาชนย่อมจะมีน้อยลง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราเชื่อว่าคนไทยยังรักกัน แต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆ มันทำให้อะไรเปลี่ยนไปก็ตาม แต่เรายังอยากเห็น รอยยิ้มของวันนั้น อีกครั้ง
ท้องถิ่นแหลมทองเหมือนทองของแม่ เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม
ยามฉันมองตาคุณ อบอุ่นดวงใจ เห็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย ทะเลแสนงามในน้ำมีปลา พืชพันธุ์เดือนดาตาไรนารวงทองสวัย สินทรัพย์มีเกลื่อนกลนบรรพชนให้ไว้ เราลูกหลานไทยจงรวมใจรักษาให้มัน
แหลมทองโสภา ด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่น ถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมพลีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ของไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย แหลมทองโสภา ด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่นถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมเพรีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ของไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย